สวัสดีครับ วันนี้เรา Tech เต๊าะๆนะครับ ก็มีเรื่องจะมาแชร์ท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเราหยิบยกประเด็นที่มีโรงงานที่หนึ่งครับ เข้ามาอยากให้เราทำการช่วยเหลือนิดนึงเกี่ยวกับการประเมินปัญหาในโรงงานของเขานะครับ เนื่องจากโรงงานของเขาเนี่ยมีระบบเครื่องจักรมี IoT แล้วก็มี Sensor ต่างๆในโรงงานนะครับ ประเด็นก็คือว่าบ่อยครั้งที่เครื่องจักรหรือกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยต้องหยุดชะงักนะครับ จากปัญหาเครื่องจักรเนี่ยมันมีการหยุดทำงาน จากความร้อนนะครับ หรือว่าจาก ระบบอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะประเมินปัญหาได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาขาดเรื่องของข้อมูลนะครับ ข้อมูลในโรงงานของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันก็จะมีข้อมูลในเรื่องของการผลิต แต่ไม่ได้มีข้อมูลที่เกี่ยวข้อง กับการทำงานของเครื่องจักรเลย ว่าตอนนี้เครื่องจักรเนี่ยทำงานเป็นอย่างไรอยู่นะครับ ก็วันนี้ถ้าหากท่านผู้ชมนะครับ มี กิจการนะครับที่ เป็นระบบ automation นะครับ มีการใช้เครื่องจักรในการใช้ระบบ IoT แล้วมีปัญหาเรื่องของ การทำงานแล้วมันมีการหยุดชะงักเนี่ยไม่ว่าจะเกิดปัญหาจากส่วนใดนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ทราบเนี่ยวันเนี้ยเราจะมีวิธีนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ทราบถึงปัญหากันนะครับ ว่าเครื่องจักรอยู่ดีมันมีปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะก็ต้องบอกว่า ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วการผลิตของเราเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลอยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับการผลิตใช่ไหมครับ ไม่มีหรอกว่าเรา มีเครื่องจักรอยู่แล้วเครื่องจักรเนี่ยมันมีข้อมูลในการทำงานเป็นอย่างไร คือมีแต่น้อยครับ แล้วก็มีแต่ว่าดูไม่ได้ดูยากแล้วก็บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เก็บข้อมูลไว้ให้เรานะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าหากว่าเครื่องจักรต่างๆเนี่ย เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยเราสามารถรู้ปัญหาได้ก่อนนะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยกว่าจะรู้ปัญหาแล้ว กว่าจะรู้ปัญหาเนี่ยก็เกิดอาการแล้วฮะ ต้องให้ช่างเนี่ยมา maintenance ระบบก็ต้องดาวลงไปนะครับ ทำให้ชั่วโมงนั้นเนี่ย มัน ไม่ได้เกิดรายได้หรือไม่ได้เกิดกระบวนการผลิตใดๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายของโรงงานเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเวลาที่มันเกิดปัญหาไปแล้วเนี่ยเราเนี่ย ไม่สามารถทราบได้เลยครับว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไร พูดง่ายๆก็คือเครื่องจักรมันเสีย พอเสียแล้วช่างก็ ประเมินอาการไม่ได้นะครับว่ามันต้นตอเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเราสามารถ นำ สิ่งที่มันเสียเนี่ยคือเครื่องจักรเราอาจจะเสียไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ มีข้อมูลเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ แล้วก็วางมาตรการครับในการป้องกันในอนาคตได้ ก็คือเกิดปัญหาแบบนี้เราจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ ถ้าให้นึกถึงเนี่ยเราต้องมานึกถึงกล่องดำของเครื่องบินเนาะเวลาที่เครื่องบินประสบเหตุอย่างเงี้ยครับ สิ่งแรกที่ หน่วยงานด้านการบินเนี่ยจะเข้าไปค้นหาก็คือกล่องดำใช่ไหมฮะเราต้องไปหากล่องดำก่อน แล้วก็กล่องดำเนี่ย จะเป็นพระเอกครับในการหาต้นเหตุหรือหาต้นตอหรือหาสาเหตุต่างๆ ว่าเครื่องบินเนี่ยตกได้อย่างไร ทีเนี้ยหน่วยงานทางการบินเนี่ยเขาก็จะมาวางมาตรการครับ หลังจากที่เขาทราบแล้วว่าปัญหามันเกิดจากเรื่องนี้ แน่นอนนะฮะเขาก็จะวางมาตรการว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนไม่ให้ มีการใช้ กระบวนการแบบนี้หรือว่า เสริมอุปกรณ์หรือทำอะไรก็ได้ให้ระบบเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โรงงานของเราเนี่ยก็ควรที่จะต้องมีกล่องดำแบบนั้น เพื่อที่จะวางมาตรการและวางมาตรฐานในการป้องกันเหตุในอนาคตนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ระบบของเราเนี่ยราบรื่นไปด้วยนะครับ ผมพูดมาซะหรูหราใช่ไหมครับ เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรนะฮะ ผมขอแนะนำให้พบกับนี่เลย Variot Edge นะฮะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ คล้ายกล่องดำอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวเขาเองนะครับเป็น Edge Computing พูดง่ายๆคือมันคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ ที่ข้างในเนี่ยมันมี ทั้ง interface ต่างๆ ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้นะครับ รวมไปถึง Storage นะครับในการเก็บข้อมูลเอาพูดง่ายๆว่าถ้าเครื่องจักรเราไม่มีการเก็บ Data Logger นะครับ ไม่มีการเก็บข้อมูล ในส่วนของระบบต่างๆ เพราะว่าเครื่องจักรหนึ่งเครื่องเนี่ยมันประกอบไปด้วยสิ่งหลายสิ่งแล้วมีเซ็นเซอร์หลายอย่าง เวลาที่เราจะวิเคราะห์ปัญหาเนี่ยเราก็จะต้องวิเคราะห์ กระบวนการหลาย ๆ ส่วนในเครื่องจักรนั้นๆนะครับ อย่างเช่น เครื่องจักรหยุดทำงานนะครับ มีปัญหาด้านความร้อนไหมนะครับ มีปัญหาเรื่องของการสั่นสะเทือนหรือเปล่านะครับ บางที เวลาที่O-ring มันมีความเสื่อมอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะสั่นใช่ไหมฮะ ถ้าเราสามารถรู้ได้ว่าให้มันสั่นแบบนี้เนี่ยมันผิดปกติแล้วนะ อันเนี้ยก็จะช่วยให้เราช่วย save เครื่องจักรของเราได้ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาบานปลายนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับ Sensor หลาย ๆ อย่างได้นะครับ ดังนั้นอยู่ที่ว่าเครื่องจักรของคุณลูกค้าเนี่ย เราจะวิเคราะห์ปัญหา ส่วนไหนได้บ้างนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเราต้องดูเรื่องของการสั่นสะเทือนนะครับ หรือว่าดูเรื่องของอุณหภูมิควบคู่กันไปนะครับ เราก็ จะสามารถ ดู ข้อมูลในส่วนนั้นร่วมกันได้ด้วยนะครับผม อันนี้คือข้อดีของ Bariot นะครับ แล้วก็เมื่อกี้พูดถึง Real Time เนาะ ต้องพูดก่อนว่า บางทีการที่เราประเมินเรื่องของ ความเสียหายที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะไม่ดู Real Time นะครับ เพราะว่า ดู Real Time เนี่ยเราจะรู้ก็คือเครื่องมันดับ เครื่องมันพัง เครื่องมันเปิดไม่ได้ อันนี้เรารู้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะวิเคราะห์แล้วก็จะวางมาตรการการแก้ปัญหาเนี่ยเราควรที่จะดูเรื่องของ Data Trend เนาะว่าเทรนด์ ความเสื่อมเนี่ยมันอยู่ แบบไหนนะฮะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เครื่องเนี่ยปกติ มันไม่มีเสียงเลยนะครับ เสียงการทำงานมันเบามาก แต่วันดีคืนดีเสียงมันค่อยๆดังขึ้นนะครับ จากเดือนก่อนเพิ่มขึ้น 0.5 เดซิเบลนะครับ เดือนถัดมา ดังขึ้น 1 เดซิเบล เอ๊ะ มันเริ่มมีนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำไมเครื่องจักรเราเริ่มมีการ ทำงานแล้วมันร้องเสียงดังขึ้นนะครับ เราก็ดูเทรนด์ตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยแนวโน้มมันเกิดเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ เราควรที่จะ มา maintenance หรือว่ามาซ่อมบำรุงอะไรหรือเปล่านะครับ สิ่งนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยรู้ก่อน แล้วเราก็จะแก้ปัญหาก่อนนะครับทำให้ปัญหามันไม่บานปลายนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Bariot ทำได้นะครับ แก้ปัญหาอันนี้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนแก้ปัญหาผมเล่าเคสเคสหนึ่งก่อน เคสนี้ผมมักจะเล่าบ่อยๆ เวลาที่เราจะ ทำเรื่องของ Data Trend เนาะ การวางแผนว่าเฮ้ยถ้าหากว่า เรามีระบบระบบหนึ่งแล้วเราจะหาแนวโน้ม หรือว่าจะหาวิธีการ หรือมาตรการป้องกันเนี่ย ผมจะเล่าเคสนี้ให้กับลูกค้าฟังเสมอนะครับ อันนี้จะเป็นโรงงานจิวเวลรี่นะครับ แล้วเขาเนี่ย จะมี เบ้าหลอมนะครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ number 1 2 3 4 5เนี่ยนะครับไอ้พวกเนี้ยคือเบ้าหลอมนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นของโรงงานนี้ก็มีอยู่ว่า กรณีที่เขามีการหลอมเนี่ยเขาจะมีอุณหภูมิ ตั้งเอาไว้นะครับ ถ้าหากมันเกินตัวเลขนี้ไปเนี่ยแปลว่า มันกำลังจะมีปัญหา และถ้าหากมันเกินจนเราไม่สามารถที่จะหยุดมันได้เนี่ย มันจะเกิดการ overheat ครับ ซึ่งพอ overheat เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ปัญหาที่ตามมาเนี่ยมันคือ เบ้าเนี่ยมักจะมีอาการเสื่อมสภาพไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะ ซึ่งมันจะต้องมีการปิดแล้วก็มีการ maintenance นะครับ ซึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับว่าหน้าเตาเนี่ยจริงๆก็มีตัวเลขแจ้งอุณหภูมิอยู่ครับ แต่ว่ากรณีที่ทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยทางผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะประเมินได้ว่าการที่เราเปิดเตาต่อไปเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมานั่งดูอุณหภูมิได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราเอา Bariot เนี่ย มาตรวจวัดอุณหภูมิเพิ่มเติมครับ จากเซ็นเซอร์ที่มีอยู่นั่นแหละนะครับ จาก PLC เลยนะครับ ที่อยู่หน้าตู้ แต่เราเนี่ยทำให้ระบบเนี่ยมันสามารถมอนิเตอร์แบบเรียลไทม์ได้ ก็คือรู้ ผู้บริหารเนี่ยหรือว่าผู้จัดการเนี่ยรู้เลยแหละว่าตอนเนี้ย เบ้ามันกำลังอยู่ในอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเขาสังเกตเห็นนะครับว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเบ้าอยู่ใน สถานะสักประมาณสีเขียวและกำลังจะส้มและเขาจะทำการแจ้ง operation หน้างานครับว่าให้ไปดำเนินการปิดเตา ก่อนนะครับก่อนที่มันจะแดงนะครับเพราะว่าถ้าแดงเนี่ยมันก็จะมีประเด็นแล้วนะครับซึ่งปกติมันมีมักจะแดงอยู่เป็นประจำนะครับคือปิดไม่ทัน แล้วมัน overheat นะครับแล้วพอ overheat เสร็จปุ๊บก็อย่างที่ผมบอก มันมีปัญหาต้องส่งช่าง maintenance มาเตานั้นไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าระบบหล่อเย็นต้องใช้เวลาในการทำให้ เบ้าหลอมเนี่ยมันเย็นก่อนที่จะดำเนินการได้อีกและมักจะเกิด ความเสียหายตามมานะครับอย่างที่ผมแจ้งนะเคสนี้ผมก็เลยเอามายกตัวอย่างครับว่าถ้าหากว่ากระบวนการผลิตของท่านผู้ชมเนี่ยเกี่ยวข้อง กับความร้อน การสั่นสะเทือนเรื่องเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราสามารถเอา Sensor ไปตรวจวัดไปตรวจจับได้ เราสามารถที่จะประเมินปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก่อนที่มันจะมีอาการ คือแน่นอนว่าเครื่องจักรใช้งานมันก็ต้องมีความเสื่อมใช่ไหมครับแต่ก่อนที่มันจะเสื่อมจนมันพังเนี่ยเราสามารถหยุดยั้ง ส่วนนั้นได้นะครับอันนี้เป็นเคส บริษัทหนึ่งนะครับที่ทำเกี่ยวกับจิวเวลรี่นะครับผมทีนี้นะครับเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับเราก็จะมี anomaly detection นะครับหรือว่าการตรวจหาสิ่งผิดปกตินะครับเมื่อกี้ เรา สร้างแดชบอร์ดนะครับแล้วก็แทนค่าด้วยสีเนาะแต่ทีเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอุณหภูมิเนาะเกี่ยวกับ อะไรก็ตามที่เราสามารถวัดได้นะครับเราก็สามารถที่จะกำหนดว่าเฮ้ยถ้าค่านี้มันสูงปี๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ระบบมันแจ้งเตือนได้นะครับเราอาจจะรู้เฉยๆกันก็ได้มันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากสมมุติว่า เครื่องจักรเราวัดเกี่ยวกับเสียงนะครับเสียงมันอาจจะดัง ซึ่งดังเนี่ยปกติอยู่แล้วแต่ถ้ามันดังถึงระดับไหนแล้ว เราจะกำหนดไว้ว่าให้เสียงถ้ามันดังเกิน 50 เดซิเบลอันนี้เรารับไม่ได้แล้วเครื่องจักรเราจะต้องมีประเด็นอะไรแน่ๆนะครับเราก็ให้ระบบมันแจ้งเตือนมาบอกเรานะครับบอกผ่านไลน์ก็ได้นะครับ ตอนเนี้ย เรามีหลาย การแจ้งเตือนนะครับผ่านไลน์ผ่าน Telegram ผ่านอีเมลได้หมดเลยนะครับเป็นการแจ้งเตือนไว้ก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้มีประเด็นนะครับซึ่งมันอาจจะไม่พังเลยทีเดียวนะครับเสียงมันอาจจะไม่ได้ดังเวอร์เกินไปซะทีเดียวแต่ว่า เราอาจจะ ให้มันแจ้งเตือนเก็บข้อมูลเก็บ Data เอาไว้เพื่อให้เรารู้ว่า ในวันนี้ของเดือนก่อนมันก็ดังหรือว่าทั้งเดือนก่อนเนี่ยมันดังเป็นแบบนี้ แล้วก็เริ่มจะดังเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถรู้ได้นะครับ ผ่านนี่เลยครับ เรามี Data Trend นะครับ หรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลแบบแนวโน้มนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเก็บค่าอะไรสักอย่างหนึ่งเก็บอยู่เป็นประจำเลยนะ เราจะรู้ว่ามันมีแนวโน้มที่ไม่ปกตินะครับ จากไอ้พวกกราฟพวกอย่างนี้แหละนะครับ ถ้ากราฟมันสม่ำเสมอเนี่ย แล้วก็ มองได้ว่าเครื่องจักรเรายังปกติ แต่ว่าถ้ากราฟมันแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับ แล้วเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแบบมีนัยยะ ที่ไม่ปกติ ซึ่ง engineer ของเราเนี่ยเขามักจะรู้อยู่แล้วครับว่า เสียงดังแบบนี้สั่นแบบนี้ไม่ใช่แล้วเริ่มมีอาการแล้วนะครับ เราก็ค่อยมาจัดการปัญหาในส่วนนั้นได้นะครับ Data Trend สามารถดูย้อนหลังได้มากสูงสุดถึง 3 ปีนะครับไอตัว Edge Barriot Edge ของเราเนี่ยหรือคอมพิวเตอร์เครื่องน้อยหรือกล่องดำเครื่องน้อยของเราเนี่ยดูย้อนหลังได้ 3 ปีนะครับ ถือว่าเก็บข้อมูลได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ที่มันเหนือกว่ากล่องดำก็คือว่ากล่องดำเนี่ยเกิดเหตุการณ์แล้วค่อยไปกู้ใช่ไหมครับเครื่องบินมีปัญหาเครื่องบินตกค่อยไปเก็บกู้ใช่ไหมต้องไปถอดรหัสอีกนะครับจริงๆของเราก็มีการถอดรหัสเหมือนกันนะครับเรามีเข้ารหัสแต่ว่ามันไม่ได้ถอดยากขนาดนั้นแต่ที่สำคัญที่ผมจะบอกว่ามันดีกว่ากล่องดำก็คือมันมีการแจ้งเตือนก่อน แล้วก็ พูดง่ายๆว่าแจ้งเตือนในขณะที่มันเกิดเหตุนะครับ ซึ่งกล่องดำไม่ได้ออนไลน์แบบนั้นนะครับ ของเรามีแบบออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำ multi-site ได้ด้วยนะครับ อันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่า จะดูแบบใน local นะครับ ที่มันออนไลน์ใน local ใน พื้นที่ของเรา ที่ไม่ได้แบบ เป็นพื้นที่วงกว้างนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้ระบบ Cloud Management ถ้าอยากจะดูในวงกว้างก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันถ้าจะอยากจะดูแบบไหน แต่ข้อดีคือดูได้ทันที แล้วก็ดูย้อนหลังได้นะครับ Solution นี้เหมาะกับใครนะครับ ผมบอกเลยว่าก็เหมาะกับโรงงานทุกโรงนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่เนี่ย อาจจะเป็นทีม OT นะครับ หรือว่าทีมช่างเทคนิคนะครับ ที่ดูแลระบบเหล่านี้นะครับ ถ้าอยากจะได้ ตัวช่วยนะครับ ในการช่วยมอนิเตอร์นะครับ ตัวช่วยในกรณีที่เราจะนำ Data เนี่ยมาวิเคราะห์ ว่าถ้ามันจะมีแนวโน้มในการเกิดปัญหาเนี่ย พี่ๆควรต้องมีเครื่องมืออะไรนะครับ อันเนี้ยมาคุยกับเราได้นะครับ เราจะมีการแนะนำเรื่อง Sensor แต่ผมเชื่อว่า เครื่องจักรของพี่ๆเนี่ยมี Sensor กันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราเอา Sensor ต่างๆเนี่ยมาเชื่อมโยงข้อมูลกัน เพื่อที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้ในกล่องดำของเราครับผมอาจจะเรียกว่ากล่องดำไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ ระบบที่จะช่วยให้ ผู้ประกอบการนะครับ เกี่ยวกับโรงงานเนี่ยสามารถ ดำเนินการได้อย่างราบรื่นแล้วก็ไม่ติดขัดนะครับผมดังนั้นผมบอกเลยว่าทุกโรงงานควรจะมีระบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดนะครับอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับ OT แล้วก็ต้องการ Solution อื่นๆเพิ่มเติมในด้านของ Network Security หรือ IoT นะครับ Optimus เราเนี่ย มี Solution เกี่ยวกับ IT หลากหลายนะครับถ้าใครอยากจะ มาปรึกษาหรือว่าอยากจะให้เราช่วยออกแบบ Solution นะครับอันเนี้ยแจ้งเราได้เลยนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ LINE แอดตรงนี้นะครับหรือว่าทุกช่องทางที่ ท่านผู้ชมเนี่ย มีอยู่นะครับจะเป็นติดต่อเซลล์ก็ได้ติดต่อทีม Marketing หรือใครก็ได้นะครับที่เป็นคน Optimus สามารถคุยได้หมดเลยนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามพวกเรามานะครับอย่างไรอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม